มวยคู่ที่3ของรายการศึกวันมิตรชัยครับโดยสุเมธซื่อสัตบงกฎหรือว่ามิตรนครครับ มาดูทางด้านของเพชรจงรักสอศักดิ์สมบูรณ์พบกับเพชรเดชศักดิ์วิเชียร3-4 รวมกันนะครับ ลุยกันหนักเลยครับ มวยประเภท100 ปอนด์ร้อยวิชาครับอาวุธนี่ใส่กันแหลกลานนะครับ ไม่มีติดชึ่งอะไรกันมากมายครับตีซ้ายไปตีขวาโต้ ตีเข่าซ้ายมาครับทางด้านของเพชรจงรัก เพชรจงรักสอศักดิ์สมบูรณ์นี่แดงนะครับเพชรเดชศักดิ์วิเชียรนี่น้ำเงินครับ ขวางครับตีเข่าขวา เสียบซ้ายครับแหมขวางดีครับเพชรจงรัก ก็หนักหน่วง ในเวทของเขาอะครับ อาจจะดูไม่สะอกสะใจเหมือนมวยเวทใหญ่ๆครับ ออกอาวุธนี่โครมโครมครับเอาละครับ แข้งไป ตีเข่าตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย เสียบขวาโต้ครับเอาเสียบซ้ายไป ขวางครับตีไม่ได้ก็ขวางไว้ก่อน แทงเข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับ แทงขวามาเสียบซ้ายไป ก็ชกกันทรงนี้ครับเนี่ยครับตีเข่าครับเน้นไปที่พละกำลังครับ ก็มวยไทยสมัยใหม่นี่ ก็อย่างว่านะครับ หลังๆมานี่จะเห็น แค่แข้งกับเข่าครับ มวยหมัดก็น้อย คือไม่มีจุดขายครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเอ้า <laughs> เรียกว่าเรียบร้อยไปแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับ เพียงแต่ว่าคนทำมวยเองก็ทำมวยไปตาม ตลาดครับหมดยกครับ เนี่ยครับ ชั้น2ชั้น3นี่ชาวต่างชาติเยอะนะครับ เอาละครับลุยกันต่อ ก็ทรงเดิมเนี่ยครับ อะไรก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงครับตีเข่าครับ ทีบเตะซ้าย ถึงตัวอีกแล้วครับ ทางด้านของเพชรเดช ก็ว่านักมวยไม่ได้นะครับ ก็ตลาดต้องการมวยเข่าแข็งแรงมันก็ต้องทำมวยเข่าแข็งแรงมาสู้ครับ คือวิถีมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ คือค่าตัวนักมวยนี่เลี้ยงนักมวยไม่ได้นะครับเลี้ยงค่ายไม่ได้ครับ ทุกวันนี้มันต้องทำมาเล่นครับ ถ้าเกิดเล่นได้ก็ดีไปครับถ้าเกิดเล่นเสียมาก็เรียกว่าค่าอาหารค่าบำรุงก็แพงกว่าเดิมอีก วิบากกรรมของคนทำมวย ค่าตั๋วเก็บแพงขึ้นแต่ว่าเก็บเงินยอดรวมได้น้อยลงครับ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของเจ้าเพชรจงรัก เพชรตัดเพชร กรรมการแยกมาเดินต่อครับเพชรเดชเตะซ้ายเอาหมัดขวามาครับหมัดขวาครับ อุ้ยเสียบซ้ายครับแต่ว่าเพชรเดชก็เสียบซ้ายโต้ครับเอาซ้ายมา เดินดีครับเพชรเดช เจอแข้งขวา ปลายท้ายยก5แล้วครับ พยายามอยู่ครับเพชรเดช พอเวลาเข้าไปสู้เข่านี้เอาหัวไปมุดนะฮะ หมดยกสุดท้ายครับ ก็ส่งเสริมกันไปครับมวยดาวรุ่งมวยเยาวชนครับ เพชรจงรักสอศักดิ์สมบูรณ์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรเดชศักดิ์วิเชียรครับเมื่อชกกันครบ5ยก คู่3ศึกวันมิตรชัย